สวัสดีค่ะบันนี้วันที่27กรกราคมพุทธศักรา2568เป็นวันที่88 ที่ข้าพเจ้านางสาวพิมพ์ชนุพัทระิริธนากิจขอถวายเสียงสดสาธยายพระสุภรีและมต์ต่างๆถวายเป็นทร้งบ,บูชาธรรมบูชาสังฆบูชาไดอาจริยาบูชา,า,ชา,า,า,ชาเดอะกุบาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสตรริระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักคราคพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเทอหนึ่งบทกล่าวพัตนาตายอาหัางสัมมาสามัมพุทธบริขาพุทธังพระกวันตังอภิวาเทนี สวาค่ะโตพระขาวตาธโมธม,ม,มังนามศสามนีสุปฏิปนุพระวโตาสาวกสังโฆสังครนามานี้ องบทบูชาพระไตยรีพิณาตอราหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปารินิพุโตคุณเนหิทารมนุธานิปารามิหิจติสติยาวะชีวังอาหังผู้ทางธรรมังสังฆังสาระนังฆตะกูเชนิรัตนนตยังธรรมังจรามิโสธินาสามบทสวดชุ่มนมเทวดาสมันดาจักรวาเรสุอัตาคันตุเทวตาสัทธรรมังมุนิราชัสัสสุนันตุสักาโมคะทังสักกิการมิจรูเบขิริศิกรัตถเทยสันติีเขมีมานีที่เปรัตเถรจักกมีตรุนนาค้าหันีเขหาวัตุมไหิเกเตปุมมาจายันตุเทววะสริม คันทับพนาคาทิฏฐันตสันติเกยามวันนี้เราว่าจะนังสาทวมีสุนันตุธรรมวสวรรคการโยยมพันตาธรรมวสวรรคการโยยมพันตาธรรมวสวรรคการโยยมพันตาสี่บทสวดบุพผาภาขนะมการนโมตัสสะภะคะวะโตตวทรมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตตวทรมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตตวทรมาสัส โมสดุใดสารนาคมันาปาถาพุทธังสารนากระจามิธรรมังสารนากระจามิสังฆังสารนากระจามิทุติยมปีพุทธังสารนากระจามิทุติยมปีธรรมังสารนากระจามิทุติยมปีสังฆังสารนากระจามิตาติยมปีพุทธังสารนากระจามิตาติยมปีธรรมังสารนากระจามิตาติยมปีสังฆังสารนากระจามิ หกบทสวดสัจจคติยาคาถาลัทธิมีสระนังอัญญพุทโธมีสระนังวังเอเทนัสสัจวะชัยนัสโธทิเมอลตุสัปะทาลัทธิมีสระนังอัญญธรรมโมมีสระนังวังเอเทนัสสัจวะชัยนัสโธทิเมอลตุสัปะทาลัทธิมีสระนังอัญญสังโฆมีสระนังวังเอเทนัสสัจวะชัยนะโธทิเมอลตุสัปะทาเจ็ดบทสวดติรัตนะปะนามาคาถาพุทังนัมิ สิริราชิตังธรรมนัเมรัตนะภูตัวิสุทธิสารังสังฆังนัเมรัตนะภูตตะสุสีลัติถิเอตังนัเมติรัตนังรัตนตายะวังสัมมาสมโสริตะวตถุวิเศษสัพพตังอัญโยยายะคุยุตะคุนายโยขะาวะสัพพะวตังอสุมิตรยมิปิตะเทวะยะธาติตันเตเอกังวินาติรัติติตตะติรัศย สามาสัมภเวนะโลเกกะทาจิตาเจเรนจตปปะตุภูตังคามพีรรยานะวิสยังอติตุตตะสธรรมวินยูหิปันติตะชเนหิวิชัตญารูปังโลกัมหิเกหิจิตกะทัจุปัลปะมียงังเกสันจิสุทุวิธีตังคุณะกายายะนามเหิเยวัชนาตาย,ตายาะายสุวิสุตัมปิสุเมขปสตังมานาสีสุธาปะสาทธา,า,ทา,ทานาังบุญญัตติกานะมาสมตามตตมะปุญญภูมังทุขขาปมุจจนะ นาอุขาสารานังคาตามังบูชาระเห็สุปรามังอภิปูชเนยยงนิพานะสัจิกิริยายุปัสสะนิสสยัถังสัมมาคิเลสักมะลาโสทานะสิทธิยาจาักสาธุหิอัฏฐกุสเลหุป,ปะเสวนียังป้านหิจปิสาราน,าาานังฆะมิียะเมวะตัสมาหิตังติอัตตนังสารานางาังฆะตังหะดันตินทิวังณะนนเูนัสนมสัมมานาคูเชมาจจปิสสตตังสุปัสสันนะจิตาตถฐานุป,ปาปิ ปาริใจวิยาสถานตาจักคุณเยนาตตาสุกเตนัสุขีวะเมมุเตเชนาตตาสะทาริสุวติหงตุโยเจท่าธรรมวินายัมปิปนานามาภูโตโลกุตระพิสัมโยนิยโตสโพชมังตัสโสภาณิสยะจะยายะอายัมปิยงหงุโตวัตุเยปาริจิตโตสุปัสสาทะกาโรแปดนมัคคารสิทธิคาถาโยจักุมาโมหะมาราปกระโถสามังวัตถุสุภะตวิมุตโตมารัสสะปัสสานิวิ วินิโมจยันโตปาเปสิกเคมังชนนตังวิเนยังพุทธังะรามตังสารสารามิโลกสานาัจาวินายกัตะตันเตจัสเตเะยชตินทหุ่นตัวชาวปัญยาจาวินาสเวนโตทมโมชโยโยวิยะตัดศัตรูทัศเสสีโลกสาวิสุทธิมังคังนิจญาณิโกธรรมารัศ รัศฐาธีสาตาวโหสติกรสุจีนธรรมังวัดังตังสิรษฐาธรรมังนี้โมหะพัธาลางโหปสันตธาหังปเตยสาเตสัจติโหตุสัพพันธายาสวินาสเมนตุสัทธามาเสนาสุขานุโภโยโลกัสสตาปูปะกิเลสะเชตาสันโตสชีงสันติมิโยชโกตะ สวัสดิ์ค่ะธรรมมาวิธิทางการติสังฆบูรังตังเสราษรนามีพุทธานุพุทธังสัมมาสีลัิทิงค์ตันติสาเตชะเตีหงุ่งตุสปันตรยาชาวินาศเมนตุตก้าบวชนโมกขะอัฏฐคถานโมอาราตุสัมมาสัมพุทธะมหิสโนนโมอุตตมะธรรมัสสาวคตาเตสเตเสวะเตนิทัตโมมหาสังกสาปีวิสุทธสีลัิทิโนนโมโอมาตายะรัตสารัตนาตยัสสาสาธุกังนโมโอมการตัสสะตัสสะวัตถุตะยะสปินโมการ การัปภาเวนะวิธีคาดสัตุอุตวานะโมการานุภาเวนัสวัติโหงสุสัพพทานะโมการาสัตเตชนะวิธีม่เหินหงิเตชวาสิบบทสวดมหาสมัยสุูตรเอวัเมสตังเอวัมเมสตังเอกังสามังพระตวัสเกศวิหารติกะปิรัตุสมิงมหามณีมหาตาวิกสังเกตนะสติมก็จะไม่เที่ยงวิกฎใช้สพภัยวะอันเทหิทัศน์ศี ภาษจโลกาตเทวตาญปุ่นเนสนิตาหุ่ิปะวันตังสันีพิคุสังขจาัจะกคจตุนังสุทาวากาสกันิกานังเทวานัตรัตนอายังโควาสกิสุวิหารติกะปีลจุนามะหมหาตาพิคุสังกนัสติปะจามาตยพิคุสัยสาเปหัวอังเทหิเวะโลาตยเทวตาปุ่นเนสันิตาหุติปะวันตังทัศนพิคุสังขจายานุโมะยงปิยานาปะกวาเทนุปะสังกมยอยปะสังกมิตาบากาส maka wad tu gura tu patura hang su ata ta te tang api wad tewa eo nang at ta ku eka te wad ata ku wad tau santeki mang hatang pasi maasamana yuwa bangana sa minggen kukayasuma เกวัดเดกเรษกิอิทธามจะมีชาเตจารันติสุภาวิมาลาจากภมิาสันตาสุสุนันาคิอัตคอารเทวตาพระอุตตสติมันภาษีเดกสิุทังสันนักตาสีนัตติข้าสันติอภัยะภูมิปัญายามันโสันติหันเวตาญาปาริโสันติติอัตพระกบาิภูมันติสีเีุญนะิาติทันุกาตาปิเทวตาสันิพฤตาหุมพตาคตานิยะพิฆาตสังตาจารย์ยิบิเทควาวิอาหาส อ่านตัวสัมมาสัมพุทธาเต็มสัมปีก็เป็นหน้าอิทธิรามีว่าเทววัตสันนิปตาพระวิสันติเด็กนี้มีความอิทธิหนึ่งอจิคิสัมมิพิคบวเทววัคายานามานีกิตติสัมมิพิคบวเทววัคายานามานีเทศิสัมมิพิคบวเทววัคายานามานีตั้งศาสนาทุกครั้งมันน่ะสิกบุญธรรมประสิสัมมิติเอวมพันธ์เทติโกเทพิ ยวังก like ิติศักดิ์ขีริอนุบุกสโัตตสาวะนะคะภูมิกับิลาตาอิทิมตสุติตวนาวะตััมัตาิกรรมิโนสัมติสสาหสมวตานะคะนั้ตวนิโยอิทิมตสุติตวนาวะตััมัตาิกรรมิโนสัมติมัสัตตากิรติสหัสสานะคะนตวนอิิมตสุติมตนาวะตัวกรสิสัา 我得背到沙发。 สังทัตโคนัินะวรคปัจินะวิรโกโคอุตรที่สังะเตโรเตมาราชาสมันตาสุิยิันทะรัมาตงวนวันนกับีเราเตวิทสังวันยมวิสากวันจิการสถายากตนตุเเนุวิโพจะวิโพสหจะท่านองกามาเสร็จะกินวนทุ่นนิวันทุจะปนวโอปันโยจะเทวศตูจะมตาิจิตตเโนจะันโพนตโรจะชนสัพโ อากูปันสิโคเจอว่าติมปารุสุริวัจชาเอเตจันเยจาราชสมาคมตระกษัตริยอาจุพีว่าท่านายพี่กำลังพี่ควรจะมีวิธีว่านะกปะทะคูณนับภาษานาคาเรสษัทราสาตันจพการการประราชิตาอาคูปมยาคาสานเอเตพี่ยัมโนทัศน์ตัฏฐาจาอากูนาคายาสัสสโนเวราวันโอมหานาคสวะสิบิธีวะนางเยนาคาราเชสหาสารันติทิพปาทิชาปะกกิวิสุทธจะขรคูด้วยหายสศเตวะนนับตปะตาจิตจิตราจิตราสุปนานอิติเตสนำมำอภปะยันตานาคาราชานามาสีสุปนาโนมีโาาายันนตคาสุนาาาจะรมกสงพ ตาวชิราเินะสมุตตังอสุราสิตาวัทธโรวาสวัสดิทิที่มันตัวยัสมีนองคาราคันชมาหาสมะอสุราทานาเวกัสสาวิตริสุติสัพหารโทนโมจิสาสตันจักรลุปุตนาเสเพวโรจนะมะกาสานิภวะปะลิเสนารังมุตมุตลาทั้งโมสำเนาท่นนี้พระตันเถี่พิมุนังสุเมตินังอาโกจัตเทวะปัตวีจัตเตโชวายโยตธาขงโมตนาขงนาเทวะสมโมจะเลือดสาสหเมตตาภูรณาคายิกาอาคุเทวะรัศมิโนท้าเสติธาคยาสเพนานตะวันนิโรติมันตโตสุิติะตตนนสัา สาหร่าจะสมัจจะุกอย่งมาสักทสุขันธสัตววาสุนัขุปรักิตาสุรยาสุพรริสัตววาสุยามาคุปรักิตานากตีปรักิตาว่อาคุมันท้าราหะวาสนัวาสวเสถุสโคปะกัปุรินนตโวิเศษเจากายาสเปนานวานี่นุ่ยทมันจุกขมันจะวานัมันจะวาสัตว์ที่นท้าวอะไมุกิคอันสุวิตินวนั้นอาถาุสานุเทวะชัลมะขสิกาลีว่อาริจการ ุมาบุพานิพาสิโนวัตุลากษณ์อธรรมาจจะอจุตตาจานิสักกาสุรัรุจิระอากูอากูวาสวัสดินิสโนแระสิเดทรกายาสปินานตันนิโนอิทิมันตะจิติมันตะวันนตมตะวสัตมังตะตันนาคิตาโมคุณายสุวิติงนัง

ตีนมาจะอาศัยอนิมาลตีนนกอคุปตะคุปะมีมิถาวรจะเสียเทสกายาสเปนานต์ตะวันนยมที่มันต้องช่เรียมตะวันน้ำมันตัวเสร็ตันั้นก็ว่าน่าพิจารณาพิภูนันสิ่งที่ว่านางเสียเทวันี้กายาสเปนานต์ตะวันนิโนน้ำวันว่ายเย็นนักขจุญเยจันเยสัตทิสาสหประวุฒิชาติมักขีรังโอตติโนมาสว่างทักเขียคะตารางนาคังจันทวัสิตาสิตังสุภมาราภมาโตจัปุตะอิติมาโตสหัสานักุมารุติโสจักรโสภะสิ่งที่ว่านางสัพพมารุกาน ศาสังการธรรมะเปรย์ดองนักตักพะพุทธโกมีเขาต้นนั่นในตัวสวิตจปกระฐาสุปฐาวสิสังคุตตอัสยังวะเสตันจากสภังอภินัยยะวะวิจิตธรรมะจากคุณาตัตโตอมันติยะสาสาวกติสานิยตเตมาได้เนาอภิกันตเตวิจังอภิโกเตจาตัมปะกวตุสุตวะพุทธศาสานางวิฏาคีหิปะกมุนีสัาโมณติอิเชยุงสเพวิจิตสังฆามาพะยาติตายะสัจจโนโมธรรมติสาปูเตหิสาวกกาเตเชเนสุตาติสิบเอ็ดปวสวดมังคลระสุตังอเสวะนาสภะ โตจะสันตุทีจะกตัญญุตากาลเนาธรรมว่าสัมวรณอิตามขุนุตมังขันติจะโสวจัตสตาสัมวานั้นจะทัศนังกาเนณธรรมวาสาวกฉาอิตามขุนุตมังตโกจะพมจริยานันจะอริยะสจจานัทัศนังนิพานัสสจิกริยาฉาอิตามขุนุตมังภูตตาสาโลกธรรมไม่หิสิตังยัสสนาตังกรมปติอโศกังวิธิสัรมทีมังอิตามขุนุตมังอตาทิสามเอตาทิสานิกตวานาสัพพัทธามาปราชิตา Sang patas oting kacante tante sang mangkalamu tamante, sipsong kosora kena parik yang keji mitang ita rangwa sakisubala tenang menitang, namo samang kati tata kate na itang pitang, kute ra tenang menitang, edena sejenas oting hontuk, kanyang wira kang ama tamang nitang, nyang muni samahito na tena tamena samate keji, itang pitang mena tenang penitang edena sejenas oting hontuk, nyang putas weto samatima nanti epanya mahu, samati na tena samona wicit e itang pitang mena tenang mena edena sejenas

ยูดินแลสุจริตสุวัติหุนตุ๊กสิบสามบทสวดธรรมโมบสาสวัสอัตตาหะวิชิตังสยโยยาจายังปิตาราปชาอัตตทันจัตสาโพตสานิจังสัญญาตาสาธิโนเรวะเทวจักขันธโพนารุสาโขมุนาชิตังอัปปชิตังกะยิราตถารูปรัสฉันตุโนสิบสี่บทสวดเกสาพุทธสูตรพระสิตธามิตังเตนะภะคัมมารชนะตาปัสตะอราตาสัมมาสัมพุทเธนะเรตาตุมิเหมะอนุสเวนะมาปะรัมมาปะระยามาอิเตกิรายะมาปีตกะสัมปทานินะมาตะเกหุตุมาตักกะเหตุมมะะะายคเหน อาการาปฏิปตะเกณะมาทิฏฐินิชานกัตติยามาพระพุทปตายามาสมะโนโนคขรุยถาตูมิเหอัตนาวัชนายะถาอิมิธรรมาอกุศละอิมิธรรมาสังวาตติอิมิธรรมาวินิจุระฆะหิตาอิมิธรรมาสมะตาสมะทินะหิตายะตุขายะสมะตติอัตตุมิเหปชาหึงยถาณถาตุมิเหอัตนาวัชนายะอิมิธรรมะกุศละอิมิธรรมะนาจาริมิธรรมาวินิูปัสสถาอิมิธรรมาสมะตาสมาทินะหิตายะสกายะสมะตติอัตตุมิเหอุปสัมปัชชาวิหาารยถติ สิบห้าวสวดอุปนิยัติสูตรอุปนิยติชีวิตตับปะมายะปัปปะมายุงสรลูปานีตาสานาสันติทานาเอตังพะยังมรณาิเปิขามโนปุญญานิการยรัตหะสุขายะมหานิอุปนิยติชีวิตตับปะมายังสรลูปานีตาสานาสันติทานาเอตังพะยังมรณาิเปิขามโนโลกานิสังประชัยสันติเปโขโยธากายเนาสังยมวจายะอุตตติยัสาตั้ณตสเปตัสสสะุขายะโหติยังจีวามโนปะ กโรติปุญญะทมโมหเวรคติธรรมมจาริงธรรมโมสุจิโนสุจินโนสุขามาวาหะติเอสานิสังโสธรรมมิสุจเนนัตุกะติณคะสันติธรรมมจารีสัพเพสังขาราอนิจติยถาปัญญะปัสสติอัตถนิมิติตุเกเอสามมโกวิสุทิยาสัพเพสังขาราทุกะติยถาปัญญะปัสสติอัตถนิมิติตุเกเอสามมโกวิสุทิยาสเพธรรมานัตติยถาปัญญะปัสสติอัตถนิมิติตุเกเอสามมโกวิสุทิยาสิโพโกสุปันนะกะชายดกปันนะกะฐานะมิทุติยังอหุตากิกาเอตะ เอตัฏฐานยยะมัอินทาวีตังทันเหยยะปนักังพะอของเวสนาสังยันติตัดปะทานิวานานิจะอารามารุขคเจยยนิมนุสสาพยาตัชิตานิตังขุสังยันคีวันิตังสารมุตตังได้สร้างสารมคมัสสะวัตุขปัมุจติโลจะพุทธศธรรมมัสสะกัสสะสรังกัตโตจิตาริอาริยสัจจานิสัมมัปัญญายะปัสติทุกขังทุกขะสัมมุมปปาทังทุกขะสัตติกามังอริยันอาทัร อาจทั้งขีดกำทุกข์ูปัสสะมะคามินางเอตังโูสะตะนาเกตเอตังสระรมุตตมะเอตังสระรมุตมะมัสสะวัตุปัสสะมุจติ เจ็ดปสวดพระธิการตกถาอติตังนามะกมยะนปปิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ความคำนึงถึงบุคคลไม่ความคำนึงถึงสินล่วงแล้วไม่ควรไม่หวังสิ่งที่ยามามถึงยาติปีวางอินันธรามอภจากอนาคตังสิ่งใดท่องไปแล้วสิ่งใดไปอาไปแล้วและสิ่งที่ยามาไม่ถึงเป็นอันใงเมื่ถึงปัจจุบันโยธรรมวัตตะต่วิวัสติอสังยิรังอสังุปังตังวิธานานุพระรูหะเยว่าบุคคลในเห็นใจทาปัจจุบันไม่คมไม่ควรใครจะทานั้นได้บุคคลนั้นึง้อานใหควาาาากินจัมมมตปชญญร เสดงวันนี้แหละใครท่องู สวดปนนาปราชวีคณะปฐะสราทธโมเมหิชรานางนติตาเรามีความเกลดเป็นธรรมดาจะร่วมกับกไม่ได้พยาที่ํามเมหิพยาินัติตาเรามีความเฉกเพชเป็นธรรมดาจะร่วมกับเฉกเไม่ได้มรณะธรมเมหิบานนางนติตาเรามีความใจเป็นธรรมดาจะร่วมกบใจไม่ได้ัพพิหิเยปิเยหิมานาปิหินาาพวิณางพวเราจะละเวนต่างๆคือว่าจะต้องได้พระภาจากของรักของจรรยาท่านทั้งปวงคำว่สกุลมหิคำม่าญาไทยดูคำโยนิคำร่าพันทุกคำว่าปฏิจารณาว่ามี ทายาทพระวิษณ์นี้เราทำกรรมอในเวกนูโดยประวัตจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสุดไปเอวังอามานี้ไปพีหนักว่าจะไม่ขีดพังเราก็หลายความพิจารณาอย่างนี้ตัวทุกวันเทินสิบเก้าปศเตวะตาอุยโยชนะคาถาทุกขปตาเจนีทุกข์ปยาปตาเจนีปยาโสกปตาเจนีโสก้าโอตุสัพเพปิปานิโรเอตาวัตสามิสัมภตังคุณเจสัมภตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัม โตินกาโรนาเตถาวิหารมันทะเรเทราจมัชานวากาจพิกะรโวสารามิการธนปฏิอุปัสกาข้ามาจเทสานิฆ้ามาจอิสราสัปปะนาพุตัะภูตาสุกิตาพวันตุเตชลาผูชาเยปิอานัต สตาอัตตวปาปติกานยานิการธรรมะบารังปิเตสเปปิทุกัสสการุณจุสังฆยังถาตูจีรังสตังธรรมโมธรรมวทการจุบุคราสังโฆตุสมะโควะอัตยจิตายจะอเมรตุสธรรมโมสเปปิธรรมะซาิโนวุติสัมปะปุเนยมะธรรมียาเรยปะเวทิเตยี่สิบเอโบสวสภปติทานคาถา ปุญญสิธานิกตสายานัญญิกัตตานิเมเทสัญจพักิโมตุสัตตนันตาปะมานาเยปิยาคุณาวันตาจ่ไม่หังมาตรปิตาทายทโยที่ฐาเมสจทิถาวาอันเยมัดนัตตะเวริโนสัตตาทิทันติโลกเสมิงเทปุมาจตุโยนิกาปัญเจกาจัตโตโวการาสังสารธาพระวพเวยาทังเมตปฏิธานเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปปชานันติเทวาเทสังนิเวทะยงไม่าตินานะปุญญาณอนุโมทนานเหตุนาสเพสตาสตาหุตุอเวราสุขชีวิโลก มันท่านจัปับโคนตุเตสาสาสิทธิตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงไวผู้มีเสื่อในมุลที่พระเจ้าได้ทำในบัดนี้ได้เห็นบุญทั้งหลายอื่นที่พระเจ้าได้ทำแล้วคือจฉลองในเป็นที่รัาผู้มีคุณมีมาดาและบิดาของพระเจ้าเป็นต้นที่พระเจ้าได้เห็นหรือไม่ได้เห็นและสัตว์ทางอื่นที่เป็นกลางแต่มีเวรการตั้งเวรโลกเกิดในภูมิฉันกันได้บนหนสีมีการน่าอะไรขันอะไรขันสีท่องเที่ยวอยพวกน้อยแล้วพวกเกี่ยวสารละได้ทราบภายในส่วนมูลของพระเจ้าแล้วขอสารละนั้อยจงอดมูลทางทานเองะพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งกับสารของนั้นเพราะเหตุคืออนุมโมธนาบุญทั้งหลายที่เขาเจ้าให้แล้วขอสารทั้งภูจนอย่ามีเรลุเป็น,นปสุขเสมอเสดลจไร้เถื่ออันกับเศษเถิดขอความของอันดีของสารของนั้นจงสำเร็จเทิ่ ด้วยอนุภาพแห่งสัตธ์อธฐานอนุภาพแห่งควาเพลิน่ส่งให้การบูชาพระนัตไสจด้วยการสาทะบทสวดมนต์พระสูตรประิกษ์ถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีสมเด็จมิเกขพระเจ้าขอให้พระจุตุไปทั้งพวกขอาพเจ้าตนล้าโลกและทางธรรมขอตัวเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสันติมนต์และธรรมเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วดอนุโมทนาให้แก่พระเจ้าและวัตถุมงคลมากิ่งปฏิพิราโดยมูลนิธิสมเด็จพญาณสังวรวัดบวานิเวสแห่งะต้องวัตถุมงคลทั้งหลายที่สสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่ 啊，对。